ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็ ผลหวยลาวนะครับออกมาเมื่อคืนนี้ก็ สำหรับตัวเลขหวยลาวมื้อผลงานหวยลาวออกเมื่อคืนนะครับเด้อก็เก้าเก้าเก้าแปดสองสี่นะครับ ส่วนสามตัวไทายนะครับสามตัวไทายบนนะครับแปดสองสี่ส่วนเลขล่างก็เป็น เก้าแปดนะครับเด้อ เก้าแปดครับ ก็ สายวิ่งสายรูดก็น่าสิโชคสิมันอยู่ครับแต่ว่าก็สิบ่หลายดอกเพราะว่าตัวเลขบ่เข้านะครับ สำหรับตัวเลขนี่บ่เข้าเด้อครับเพราะว่า ของเซียนนาดีนี่ก็ วิ่งเขาตะเลขวิ่งนะครับ ชุดจับคู่ให้ก็บ่เข้า ครับก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี อีกรอบนึงนะครับ ที่ สุดความสามารถแล้วครับแต่ว่าสามงวดซ้อนแล้วครับของเซียนนาดีบ่เข้านะครับเด้อก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา เอฟ ซี ของเฮาไปอีกรอบนึงนะครับนะ ครับเฮาก็มาตามต่อครับ เอ่อ หวยลาวรอบต่อไปนะครับของวันที่สิบสองนะครับวัน วันพุธนะครับวันพุธที่สิบสองนะครับเด้อครับเฮาก็มาตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ ครับตัวเลขของเซียนนาดีเมื่อคืนนะครับก็ บ่เข้าเด้อครับเด้อ ส่วนเลขวิ่งเข้าสี่ครับเพราะว่าผมเน้นสี่ให้ จับคู่ให้มีหนึ่งสี่ครับมันก็มาผาดแต้มหนึ่งนะครับ เลข เลขมันออกสองสี่นะครับแต่ว่าเซียนนาดีจับคู่เน้นให้หนึ่งสี่กับเก้าสี่ กับศูนย์สี่ครับก็ กราบขอโทษขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเราก็มาสู่ต่อกันไปอีกครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนารอบต่อไป เซียนนาดีก็ พยายามเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮา ก็ สามงวดซ้อนแล้วเด้อครับเด้อที่มันบ่เข้าก็ สู้กันไปอีกครับสู้กันไปอีกครับมาตามต่องวดต่อไปนะครับของวันที่สิบสองครับวันพุธที่สิบสอง วันพุธที่สิบสอง ครับตัวเลขของรอบนี้มันชนกันนะครับสองสูตรเซียนนาดีก็เดี๋ยวสูตรนี้มาลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ไปนำกันครับเพราะว่า ครับมันชนกันสองสูตรครับตัวเลขเฮ็ดออกมามันได้ลักษณะนี้นะครับ เซียนนาดีก็เอาชุดนี้นะครับลง แต่ว่ามีตัวกันอยู่สองคู่นะครับ ตัวกันตัวเด่น ตัวเด่นก็มีนะครับรอบนี้ครับ ครับเราก็ไปติดตามเบิ่งไปนำกันนี่ครับ เอาเขียนไล่ข้างนี่ก่อนครับผมบ่ถนัด วันที่สิบสองพุธที่สิบสอง สิบสองกค หกหก ครับ ลาว พัฒนา ครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่ง บนล่างนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง สาม สามกับสองครับ วิ่งบนล่างสามกับสอง จับคู่ สามแปด สามเก้า สองแปด สองเก้าครับ สองแปดสองเก้า หนึ่ง หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า <coughs> ครับ สามศูนย์กับสองศูนย์เซียนนาดีจะตัดออกนะครับเพราะว่าหลักศูนย์นี่มายากครับ สามศูนย์กับสองศูนย์จะตัดออก ครับมายากครับเลขสามศูนย์กับสองศูนย์นี่ก็ ถ้า เอฟ ซี อยากเอาไปรุ่นไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้นะครับแต่ว่าเซียนนาดีคัดออกแล้วครับ สามศูนย์กับสองศูนย์ครับ สุดระวังนะครับ ชุดระวัง สองคูนะครับเด้อ สี่แปดกับ สี่เก้าครับ ชุดระวังสี่แปดกับสี่เก้า ครับ อย่าเพิ่งแคปหน้าจอนะครับเพราะว่าเซียนนาดียังบ่ได้ ยังบ่ได้เน้นให้นะครับหาตัวเด่นๆหาตัวเน้นๆให้พี่ให้น้องเฮา ผมสิวงกลมให้ พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับ ครับ ระวังชุดระวังชุดเน้นนะครับ สามเก้านะครับ สามแปดสามเก้า อันนี้ตัวร่องนะครับเด้อ อันนี้ตัวร่องก็สองแปดสองเก้า ลอง วิ่งเด่นนะครับ เลขวิ่งเด่นของเซียนนาดีรอบนี้ก็ สามนะครับร่องสองครับ ครับก็เฮฟซี่แคปหน้าจอไว้เลยครับบันรอบนี้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวเลข ลาวพัฒนาวันพุธนะครับที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับวิ่งลูดบนล่างนะครับสามกับสอง เด่นสามนะครับ ชุดจับคู่ สามแปด สองแปด หนึ่งแปด สามเก้า สองเก้า หนึ่งเก้า ชุดระวัง สี่แปด สี่เก้า ครับ ครับ แก้มือรอบที่สี่นะครับสามหมวดส่วนแล้วบ่เขาครับเขาแต่เลขวิ่ง วิ่งงวดก้อนแต่เลขวิ่งก็บ่เขามาเขางวดที่แล้วงวดเมื่อคืนนะครับวิ่งสี่ เน้นเน้นให้ รอบนี้เน้นให้สามนะครับเลขวิ่งเด้อ ครับก็ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเด้อรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา เบิ่งแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะครับเพราะว่ารอบนี้สรุปโค้งสุดท้ายก็บ่เข้าเด้อครับเด้อสรุปโค้งสุดท้ายก็บ่เข้า ครับท้ายคลิปนี้เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับเด้อมีโชคมีหมานไปนำกันในรอบวัน พุธที่สิบสองนะครับ ก็ แก้มือคือเก่านะครับเพราะว่าบ่เข้าเซียนนาดีก็สู้ไปคือเก่านะครับตัวเลขแนวทาง ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดก็เป็น เรื่องปกติ ถ้ามันเข้าก็เข้าแบบตรงๆนะครับ ถ้าเข้าลังเทื่อก็เข้าแบบ ทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่ามันถิ่มห่างมาสามงวดแล้วครับ เซียนนาดีกับพยายามเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮารอบนี้ก็ถือว่าสุดความสามารถแล้วเด้อครับเด้อ คัดสรรกลั่นกรองออกมาแล้วได้ เท่านี้แล้วครับ ก็เด่นให้พร้อมครับสำหรับโค้งสุดท้ายก็บ่มีแล้วเด้อครับของเซียนนาดีเพราะว่าวงกลมให้แล้วบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สี่คู่นี่ครับ ตัวร่องครับก็อย่าถิ่มอย่าปาครับตัวร่อง ตัวระวัง ก็มาได้นะครับเพราะว่าตัวเลขมันบ่หนีไกลกันอยู่แตะเก่านะครับสำหรับตัวเลขนี่ คัดออกมามันได้สูตรนี้ครับก็ ให้พี่ให้น้องเฮาใส่พิจารณาเบิ่งนะครับตัวเลขแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก ครับเซียนนาดีก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอบนี้โชคหมานไปนำกันสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ อยากได้เงินมาเฮ็ดมาสร้างก็บ่ได้ สองสามรอบแล้วครับ อยากสร้างองค์พระแม่ธรณีให้แล้วอยาก อยากให้แล้วก่อนเข้าพรรษานะครับแต่ว่าก็ยังมีความหวังนะครับสำหรับเซียนนาดีก็ คิดว่ามันต้องเข้านะครับ ขอให้เขาจักรอบนี่เซียนนาดีก็อุ่นใจแล้วครับครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ